ฟรีดาวน์ฟังก์ชันครบสวยพร้อมใช้นะคะ คันนี้ VIOS หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลย ฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันสองร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมกันให้จบคลิปคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่รถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้ฟังก์ชันมาเต็มเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดิมนะคะ กับตัว VIOS หนึ่งจุดห้า MID ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าเครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย หรือลูกค้าเงินเดือน หมื่นสี่พัน ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เป็นโฉมมินิเชนสภาพสวยๆเลยป้ายทะเบียนนี้นะคะ แปดกไก่สศลาสี่ศูนย์หกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างนะคะ หรือว่าตรงซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัว VIOS หนึ่งจุดห้า MID นะคะ ตัวรองท็อปฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ใครสนใจหรือว่าอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบติดต่อหานัดได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางขอบ สิบห้า นิ้ว คันนี้นะคะลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ส่วนมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในกันนะคะ ภายในของรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold นะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ลูกค้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ฟังก์ชันได้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของเลขไมล์นะคะคันนี้ เลขไมล์นะอยู่เพียง หนึ่งแสนหกพันสองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ การเช็คระยะ การ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ คันนี้ติดจอ Android มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานแสดงผลให้หน้าจอนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะลูกค้าแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะ ภายในสวยๆไม่ช้ำนะคะ ฝ้าเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะที่บังแดดหนึ่งฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย ส่วนเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังสภาพสวยๆไม่ช้ำเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดได้เลยนะ ลูกค้าช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เป็นตัว VIOS หนึ่งจุดห้า มิด ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย แปดกไก่สศาลาสี่ศูนย์หกหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยคันนี้ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ดีไซน์มาเป็นเอกลักษณ์ของ Vios เขาเลยนะคะ ในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังนะคะ ก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ คือเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ รูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ ตัวคานด้านหลังนะคะ ด้านในนะเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดหัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ คานตรงๆ ไม่คดไม่งอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่เครื่องมือครบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆซีลนะคะ เดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไปตรวจสอบเจอว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งานรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อเลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลขเครื่องเลขทางตรงรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เช็คข้อมูลกับศูนย์โตโยต้าได้นะ ออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าภายในนะสวยๆ ไม่ช้ำเลยนะ บอดี้ภายในสวยมากนะคะ ลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีให้เลยนะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าสวยมากคันนี้นะ ฟังก์ชันก็ได้มาค่อนข้างครบนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ต เดิมๆมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ พวกรอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าสภาพสวยมากนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบเลย ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หรือว่าตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงนะคะนี่มีให้เห็นเด่นชัดเลยลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ นัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะ สภาพสวยๆ ราคาค่าตัว สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน หมื่นสามพัน เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ